โตคนลินไว้หน่อย
เตรียมเตรียม
อะไรนะ
ลินไว้ฉันหน่อย
เฮ้ย
ได้ลินไวเอาเลยพวกรสชาติมันมีเยอะล่ะมีหลายมีหลาย
เออว่ะแม่งมีตู้ไวด้วย
พันนะ
เอาไปหนึ่งทีพวก
แล้วใครแม่งเปิดหลังรถกูอยู่วะ
เฮ้ยมีวายว่ะเฮ้ย
แล้วกูเบรกแย่งนี้นะ
ไม่เบรกไปเลย
ไปพวก
ไปเลย
เวลาจะไม่ทันแล้ว
แต่ข้างหน้าซอยหน้าเนี่ยซอยหน้าเนี่ยซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยนั่นไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ออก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 
ออกออกลงลง
เว้ย
ลงให้หมดทุกคนลงให้หมดทุกคน
ไอ้เชี่ยเออ
โอ้ยโอ้ยทำโอยลองโซ่ลองโซ่
เดินไป
ลองโซ่
เดินเดินเข้าเลย
ลองโซ่ห้องตาย
ไปลง
เหี้ยว่าแล้ว
หวยเอ้ย
ว่าแล้ว
เดินไป
คุยอะเดินโกโก้นะ
เดิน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 พร้อมกันนะ
แก๊งสเตอร์
บอกเลยได้ไฮไลท์แล้ววันนี้
เฮ้ยระวังไอ้หลบไปลองโซ่มันหน่อยเว้ยเดี๋ยวโดนชน
เปิดตัวแม่อลังการเลย
ผีไปชนหน้าผับ
พี่อลองโซ่กวาดคนหมดเลยเชี่ย
เฮ้ย
หายกูกูไม่ขับแล้วกูไม่ขับแล้วคันนี้กูไม่ขับ
โอ้
sorry sorry พี่โก้ตายเลย
ป้าไม่โดนชนแบบไม่เอาสูงเลยอะป้า
ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ตายเฉยลองโซ่
ขยับไม่ได้ลองโซ่กุญแจไปเนี่ย
ลุงรีบเกินลุง
มันล็อกกับเวนเนี่ยล็อกว่ะ
ล็อกเหรอ
เออ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาฝาแต่ให้ขับรถเนี่ยนะ
ถามเพื่อนแป๊บนึง
คาที่สี่ศพตรงนี้นะ
พี่ชายดันดันหลังหนูเป็นรอยล้อเลยนะเนี่ย
ลองโซ่มึงมึงขอโทษเขาเลย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
ขอโทษสาวเสื้อแดงเลยพวก
เออว่าแต่กูขอโทษใครวะ
ขอโทษสาวเสื้อแดงสิพวก
ทุกคนเลยค่ะ
ฉันเห็นฉันเห็นแค่พวกนายอ่ะให้ตายเถอะ
โอ้เต็มเต็มเลยพี่
โอ้โห
เนี่ย
แล้วแล้วที่เหลือนี่ไม่ใช่คนเหรอพี่ชายทำไมถึงแบบขับรถไม่ดูแบบนี้คะเนี่ย
ไหนวะใครคุยกับกู
รอบหน้าถ้าแม่งดื้ออยากขับรถกูจะขมับให้
แต่จอริต้านี่ใช้กระเป๋าอะไรสวยชะมัดเลย
ค่ะกระเป๋าหนึ่งหกห้า
ฉันต้องขอโทษด้วยนะสินยอ
เอ้ยเขาประชุมกันอยู่
ได้ยินใช่ไหมล่ะ
ได้ยินค่ะ
จะต้องขอโทษด้วยนะ
โอเค
ว่าแต่เธอคนไหนอ่ะ
ฉันให้อันนี้เป็นการขอโทษแทนเพื่อนฉันนะ
ให้อันนี้มาให้หนูเมายิ่งกว่าเดิมเหรอคะเมาเพื่อลืมเหรอคะลืมว่าเคยโดนชนลืมว่าเคยโดนอ๋อ
เฮ้ยไอไอลอนโซ่ไอเวน
เฮ้ยปล่อยลูกลงเดี๋ยวนี้
เอ้า
เฮ้ยอย่าไปอุ้มลูกเขาสิ
ป้าเขาแอบดูกางเกงในหนูหนูว่าจะถอดออกไปหนูไม่ได้ถอด
ใจเย็น
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอคนที่ว่าจะจองห้องใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อวาน
เมื่อวานแหละ
คือวันนี้ที่ปิดด่วนเพราะว่ามี
ครับลูก
มันมีเรื่องอะค่ะเลยต้องปิดก่อน
ก็แจมแมน
I'm a fucking all the shit
น่าได้แคนเซิลเหรอพวก
เอ่อ
เออคือคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับ พอดีว่ามันมีเหตุการณ์ในร้านที่มันเอ่อที่ทำให้ต้องปิดกระทันหันจริงๆนะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องรบกวนรบเอ่อขอโทษลูกค้าจริงๆนะครับ มันมันจำเป็นต้องจิตจริง ๆนะครับ อันนี้อยากจะให้ทางลูกค้าเข้าใจทางร้านนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของลูกค้าและหลายๆอย่างด้วยนะครับนะครับ อันนี้ขอให้อาจจะอยากให้ลูกทางลูกค้าเข้าใจนิดนึง
เข้าใจ
เออเด็กเคลียร์เลยพวก
นะครับ
ไม่ไหวว่ะ
วันอื่นพวกไว้วันอื่น
เอ่อ
ต้องขอโทษ
ยังยังไงยังไงยังไงผมขอยังไงทางผมต้องขอโทษจริง
ด้วยนะคะ
ๆ นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แล้วเดี๋ยวทางเราเอ่อเจ้พอจะเป็น contact ให้ลูกค้าได้ไหมว่าจะ
หรือชดเชยให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โยกอะไรไปทางไหนได้บ้างไหม
ใช่
อย่างนี้เพราะว่าลูกค้าเขาจองไว้แล้วแล้วเขาเดี๋ยวเขาเสียโอกาส
งั้นเดี๋ยวค้าศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์ว่างไหมคะอาทิตย์หน้า
เออสักสุกร์ศุกร์หน้าไอ้พวก
ได้เลยสุดหน้า
ศุกร์หน้าดีกว่าค่ะ
งั้น
แอน book ให้ลูกค้าเขารอบที่ประมาณห้าทุ่มก็ได้เจ้
เอ่อ
สะดวกกี่ทุ่มครับ
สะดวก
ห้าทุ่มเลยพวก
ห้าทุ่ม
ใช่ห้าทุ่ม
งั้น งั้นจะชดเชยให้ในการ
อืมการชดเชยให้ดีกว่า
ก็แจ้มแมน
นั้นลูกค้ามาประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่
งั้น
บ้าจะมันเลย
วันศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ได้
หนูแถหนูให้หนึ่งชั่วโมงเลย
ได้
โอเคอย่างนั้นโอเค
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ใช่ครับ
พวกหนู
ฉันจะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษนะคะ
จริงๆค่ะ
ถ้าสมมติเราเข้าไป
เอ่อ
หนูก็ไม่อยากให้มันเกิด
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ ทางเราไม่ปิดแน่นอนครับ แต่
เข้าใจ
มันเป็นเหตุการณ์ที่มันอาจจะเป็นอันตรายต่อทั้งคุณลูกค้าเองด้วยแล้วก็ทางตัวเราด้วยครับ เราเลยเลือกที่จะปิดเพื่อ safe ดีกว่าครับ
พวกหนูขอโทษนะคะ
น่ายังเมา
แค่แค่ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ยังไงยังไงพวกเราขอโทษด้วยจริง
อืมไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ
ฮะ
ๆครับ
น้องๆเขาคงไม่
เดี๋ยวยังไงวันศุกร์หน้าเอ่อวันศุกร์หน้าใช่ไหมครับ ที่แจ้งกับทางพี่พี่เลขาไว้นะครับ
วันศุกร์ตอน
โอเค
ห้าทุ่มเดี๋ยวชดใช้ให้หนึ่งชั่วโมงครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางเราเจ้เดี๋ยวผมเอาเบียร์ให้ลูกค้าคนละหนึ่งขวดแล้วกัน
ได้
เป็นการไถ่โทษนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
อืมได้เลยครับ
ได้แล้วฮะ
ครับผม
ขอโทษด้วยนะคะ
ลงบุ๊กให้แล้วค่ะ
ครับ ยังไงยังไงขอบคุณมากนะครับ ที่เข้าใจพวกเรา
เออเจ๊ครับขอถามเลยหน่อยได้ไหมครับพอดีพี่สาวคนชมพูนี่ชื่ออะไรอะ
ชื่อแคท
ชื่อแคทใช่ไหมครับ โอเค
ขอบคุณ
บุ๊กไว้เลยอ่ะปันเล็ดอ่ะ
ป้าบุ๊กไว้นะ คนชื่อแคท
เออเขามีแฟนแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ หนูหนูไม่ใช่เด็กเอ็น
อ๋อไม่ใช่
หนูเป็นพนักงานเสิร์ฟ
โอเคขอโทษค่ะ
ฉันเหล็ก
โอ้นี่จะใส่อย่างเดียวเลยพี่โยเกิร์ต
เฮ้ยลองโซ่มีอะไรจะพูดบ้าง
ก็ไม่เว้น
เห็นซาวดิ
เนี่ยยังไงคือถ้าสมมุติอะวันนี้เรื่องด้วยมันกระทันหันอะคือพวกฉันไม่อะไรหรอกแต่มีมันมีเพื่อนฉันคนหนึ่งอะตรงนี้มันอาจจะยิ้มนะแต่แล้วมันกลับบ้านไปมันน้ำตาไหลพรากนะฉันจะบอกให้ นั่นแหละไอ้ที่ใส่หมวกอะให้ขอโทษเธอต้องขอโทษนั่น
หลายคนเลยนะพี่ชาย
ไอ้ใส่หมวกเสื้อเสื้อสีน้ำเงิน
นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
มันคาดหวังมากเลยนะ
ใช่
ชั่นของมัน
มันตื่นเช้ามาวันนี้มันโทรหาฉันน่ะ
แต่ว่ากลับบ้านไปวันนี้มัน
มันบอกไม่ได้แล้วอ่ะ
จริงฉันว่าร้องไห้อะทรงเนี้ย
น่าจะเมื่อยมือน่าดู
พูดไม่ออกเลยดูสิ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ
คนนี้เหรอ
นี่นี่คนนี้คนนี้
ขอไปทำไป
คนนี้เขาชื่อป๋าลอนโซ่นะ
โอเค กลับไหม
ไปมิโก้กลับด้วยเอ้ย
เราไว้เจอกัน
เดินทางปลอดภัย
เราไว้เจอกันจ้ะ
นะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เป็นไงน้องๆน่ารักไหม
ก็น่ารักอะนะแต่เสียแต่เสียดาย
สุกหน้าพวกสุกหน้าสุกหน้า
ไม่เป็นไรเพื่อน
ซินยอ
เจอกันศุกร์หน้านะซิจอริต้า
เจอกันครับวัยรุ่น
เจอรอบหน้า
ลูกสาวป้า
เฮ้ยบอกลองโซ่ให้แม่กูแจ้คนอื่นเนี่ยไอ้เชี่ยนี่ไม่ขับรถไปชะมัดเลย
ไม่ไหวเรา
ช่วยนายเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
ไอ้ลอนโซ่กูเซ็งไหวอ่ะ
ดูดิดูดิมันพูดไม่ออกเลยอะไรวะพวก
นายเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไหม
ฉันจุก
เปลี่ยนมาเลย
ฉันฉันพูดไม่ออก
ฉันชอบฉันชอบตัวนี้อะพวก
เฮ้ยห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะเว้ยศุกร์หน้า
มัน
เขียนตามธีมไป
มันจะได้บอกบอกถึงความเป็นคลิป
ที่คาดฉันคาดหวังไว้มาก
เออฉันว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่แบบนี้ดีกว่าไหม
ไอ้บาร์ยูนิคอร์นเนี่ยนะ
แม่งมีคนมายิงหน้ามีบาร์เลย
ใครมันเป็นคนยิง
ยิงแม่งเลยไหมล่ะเอามีปืนไหมล่ะ
ไม่มี
แทงแม่งเลยไหมล่ะ
ไม่มีพี่โอ้ยโคตรเก่าโคตรอ่อนเลย
ดาบไหม ปากกาน่ะเอาไหม
เออเออปากกามีไหมล่ะ
สักเล่มดีกว่าผมว่า
หรือเอาที่ไอ้ลุงข้าบมาแทงแม่งดีวะ
ฉันมาแทงด้วยเก่งทอม
เพื่อนไอ้เดี๋ยวรีบไปอย่างนี้ก่อนกลับพูดแล้วก่อนไอ้เคดีมบอกว่าให้เราไปดูโลบ้านใหม่เนี่ยตรงนั้นอ่ะ มันบอกให้เราไปปักโบสถ์เลยบ้านอ่ะ
นั่นน่ะดูซี่อลอนโซ่นั่นน่ะที่ยืนอยู่ข้างหน้าน่าจะเป็นเด็กเอ็นนะนั่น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 ผมเหลือดูซี่ดูซี่ วิ่งมาแล้วเนี่ย
ไหนวะวิ่งมา
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วพวกน่ะไปนู่นแล้วอ่ะ
โอ้ยน่าอีกคนนึงใครวะนะ
นู่นนู่น
ฉันมีอยู่เล่มหนึ่งอ่ะเมื่อกี้น่ะฉันเกือบจะชักออกไปแล้วนะ
โอ้ใจเย็นนะพวกใจเย็นใจเย็น
สมุดน่ะฉันจะเอามาจดรายชื่อ
ให้ตายเลยโว้คนนั้นคนนั้น
ไอ้ฉันจองผมเหลืองนั่นใช่ว่าตอนฉันดึงผมไว้หน้าดีอยู่
ไอ้โลโก้
ใช่ว่าได้อยู่ไปไปด้วยกับพูด้วยมีก็
ไปดิฉันเปิดรถแล้วอ่ะขับเลย
กูมาไม่ผ่านอ่ะ เอากุญแจปะเจ็ดห้าสี่เดี๋ยวถึงนู่นคืน เจ็ดห้าสี่ ชีวิตพวกกูไม่ปลอดภัยเลยมึงขับอ่ะจริงๆนะ ไม่ได้จะหมิ่นฝีมือกูหมิ่นสมองมึง
กูพูดแล้วแม่งตกจริง
ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกแล้วสมองมันแล้ว
แล้ว
พอดีกูว่าศุกร์หน้าได้บ้านแน่นอน
อะไรเดี๋ยวจะมา
รถแกชื่อว่าอะไรวะ
ฉันว่า
พาเข้าบ้านเลยไหม
พี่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 อะไรก็ไม่รู้
เอาแม่พาเข้าบ้านเลยไหมศุกร์หน้า แบบที่นี่เสร็จต่อบ้านต่อ
เอาเป็นเมียเลยได้ปะ
มัน
เป็นอาชีพของพวก
อลองโซ่เมียเด็กเอ็นเหรอวะ
อีกวันนึงเมียนายอีกวันนึงเมียฉันอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
เชี่ย
วนๆกันเนอะ
เอ้ยแต่เรารวยนะเรามีเมียเป็นเด็กเด็กเอ็นอะ
โอ้ยมึงคิดจะขอตังค์เด็กเอ็นเลยเหรอวะ
เออ
Adios amigo ระวังด้วย
แต่การพวกรบได้
อย่าลืม book ไว้อะ
เฮ้ยเชี่ยลืมข้างหน้าซอยต้องห้ามเชี่ยไปไม่ได้
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งเพื่อนฉันขอลงไปหาเขาแป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงรอฉันแป๊บนะ
ทำไรอะเลส
ก็
ทำไมพี่
อันนี้ใช่คน book หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อบุ๊กคือใครเหรอ
อ๋อไม่ใช่แล้วแหละหมายถึง book book เวลา
ยอชื่ออะไร
บุ๊ก
ฉันหมายถึง book เวลา
เจนบวกเขาไม่ใช่เด็กเอ็นพวก
ซื้อโย
อ๋อใช่เหรอ
ไปทำเชี่ยอะไรกับวะน่ะ
ไปละฉันไปแล้วไม่น่าใช่
ลุงไปทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ลุงอารมณ์
ฉันฉันแค่จะไปให้เขาจดชื่อย้ำเขาอีกรอบนึงเฉยๆแต่ช่างเถอะไอ้อลองโซ่ไม่
ไอ้อย่าแบ่งมาขึ้นรถนะสุเมลยัดแม่งเข้ารถเลย
ลองโซ่ลงขึ้นเองก็ได้นะ
มันต้องลงก่อนมันยัดไม่ได้อะ
เอาเหรอ
ขึ้นเอง
ขึ้นเอง
อ่ะ
มาแล้ว
ไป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 
มาเลยมาเลย
โอ้รสชาติมันก็ดีเหมือนกัน
ปลอดภัยดีกว่า
กลับกลับไปซอยหนูเฮียนี่จริงเหรอ ซอยนี่เฮียมากซอยหนูมาซอยหนูกับซอยหนูไอ้เฮีย
เฮีย
ซอยลึกลับสัตว์ตรงเนี้ยเฮ้ยอลองโซ่เสียใจมากพวกแต่อย่างน้อยนายแต่อย่างน้อยนายก็ได้หาตา
ไปเดี๋ยวเราไปทัวร์หน่อยดิว่าเปรตจริงว่ะ
เอ้ยโปลิเซียซ้ายมือ
ฟักแต่ชิดแมนมามาลุยหน่อยเว้ย
อย่าลืมเคดี
มันจะแค่ไหนวะ
เคดีมึงจะไปไหนเมนไม่เอา
เชี่ย
เอาไปตรงนี้ตัดโอ้โหเขาอยู่กันไปได้ยังไงวะคนแถวนี้
เชี่ยคือแบงค์ตากูอะเมื่อกี้กูคือขาเอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้วกูกูไม่ไหวแล้วกูแบงค์ชัวร์
เอ้ยใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอลอนโซ่
Damn man
โอ้โหกูเกือบบินเฮ้ยแล้วกูบิน
ไปดูด้วยเราเราเข้าบินหรือเปล่า
ฉันดูอยู่มันนั่งอยู่ในรถแต่เวนเนี่ย
โอ้ยตาฉันไม่ขยับ
หลุดแล้วพวกหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้ไอ้โลโก้ไอ้เวน
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
ไหนวะไม่ขยับเลยวะ
เนี่ยเขาบอกให้เรามาปักโบสถ์เนี่ย
เออเนี่ยก็ดี
ไม่มีประตูนี่เลยเนี่ย
เขางัดไม่ได้ก็
เฮ้ยมันมาขายถิ่นเราหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ชมอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาตะโกนอย่างนี้ใส่เขานะเว้ย
เคดีเคดีไปพวก
เขามาแนะนำบ้าน
โอล่ามิโก้
พอดีว่าเวลามีน้อยนะ
โอเคโอเค
อันนี้เองจะเอาจากนั้นใช่ปะปัก
แต่มองมองตรงนี้อยู่พวก
มันปักไม่ได้เดี๋ยวมันทับกับบ้านที่ใช้งัดอ่ะมันต้องเป็นฝั่งนู้นอย่างเดียวนะฝั่งนู้นนะได้
คงจะต้องเป็นโบสถ์ใช่ไหมถ้าจะเอาอ่ะ
มีโบสถ์กับฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งฝั่งนู้นหลังหลังหลังไหนพวกแนะนำไปเลยแม่งเมื่อกี้ฉันไปร้านเด็กเอ็นมาเวเนี่ยแม่งบอกมีคนยิงกัน
เออเนี่ยก็ให้เลือกเอาอ่ะถ้าเนี่ยตรงนี้มันวางมันปักได้หมดเลยสวยอยู่เพราะว่าฝั่ง
ไอ้ห้องข้างในมัน
เราเอาไว้ต้องอยู่ที่ว่าเราเลือกบ้านแบบไหน
คือได้หมดเลย
เฮ้ยไอ้โลโก้อยู่เหรอวะโลโก้
ไอ้หลังนี้มันงัดไม่ได้พวกปักได้เอ้ย
ฉันว่า
ฝั่งนี้งัดไม่ได้
ไม่แต่หลังนี้หลังนี้ก็ปักได้นะเดี๋ยวมันก็ได้แต่โบสถ์โบสถ์มันจะอยู่ไกลไงพวก
อยู่ใกล้นะพวกแค่นี้
ไม่ไม่มันจุดประสงค์เราไหมจะว่าบ้านดีกว่าเพราะเนี่ยถ้าเป็นบ้านเนี่ยที่จอดรถเรา
พี่ผมว่าซื้อหลังใหญ่แล้วปักโบปักโบนเลยดีกว่า
แต่ถ้าพวกนายเลือกโบสถ์ใช่ไหมมันมันจะอยู่กึ่งกลางบ้านหลังหนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะงัดบ้านได้ห้าหลังติดเลยไงแล้วโบสถ์มันอยู่ตรงกลางพอดีประมาณกลางๆพอดีลองดูดิ
เดี๋ยวแล้วแต่พวกแกพวกแกคิดว่าไงโบสถ์
แต่จะเอาแต่ไม่แนะนำให้ปักทับบ้านหลังแดงอ่ะ
ใช่ใช่
มันปักไม่ได้
เอาตามที่เขาแนะนำไหม
ก็โอเคพวกเนี่ยที่เหลือต้องแล้วแต่พวกนายแล้วโหวตกันนะว่านายจะเอาโบสถ์หรือว่านายจะเอาบ้านหลังนั้นบ้านหลังตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงเนี้ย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 ข้างโบสถ์เลยหลังโบสถ์หลังแรกมันงัดไม่ได้
หลังแรกเลยเหรอ
เอาบ้านหลังนู้นดีกว่า
หลังแรกงัดไม่ได้ที่ดูแล้ว
ไม่ได้ใช่ป่ะเด็ก
ไม่ได้ไม่ได้งัดไม่ได้งัดไม่ได้ก็คือเราปักได้ไงปักได้หลังเนี้ย
ใช่ใช่
ฉันว่าได้อยู่
เอาเป็นบ้านก็ดี
ไม่ต้องเอาโบสถ์หรอกมันใหญ่ไปเราเล็กๆพอแล้ว
หลังนี้ก็สวยนะพี่
เนี่ยก็เดี๋ยว
ทั้งแถบเลย
ถ้าสมมติอะถ้าสมมติว่าเนี่ยแกแบบอยากจอดรถใกล้ๆอะก็บ้านหลังเนี้ยแต่ถ้าแกคิดว่าบ้านหลังนี้มันเล็กไปก็น่ะทั้งแถบมันอะลองเลือกเลยก็ได้พวก
มันมันมันยังจอดที่ถนนได้นะ
ไอเนี่ยที่แม่งโคตรดีเลยหลังบ้านแหละ
บ้านไหนเด็ก เข้าไม่ได้
เชี่ยบ้านนี้ work เออแต่แม่งเปิดประตูไม่ได้วะ
เปิดประตูประตูแม่งเปิดไม่ได้
เนี่ยเปิดได้แล้วเนี่ย
เนี่ยปาร์ตี้เนี่ย ลงลง
จริงตรงนี้เท่จริง
ดีจริง ได้นะงั้นเอาหลังนี้ไหมล่ะ เนี่ยหลังนี้เลยหลังนี้เปิด
แต่ไกลนะ บอกให้เขาเปิดประตูได้ไม่ไม่ได้หรอ
ไม่ชนไงกวาดเอารถกวาดอะ
จนทุกรอบที่มาเหรอ
มันก็ไม่มันมันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ เอารอบเดียวจบเลยไม่ดีกว่าหรอ
ยกล้อโชว์ไปหนึ่งที
เอาไงดีแล้วเราไปไหนกันน่าเดี๋ยวฉันมาแล้วกัน
ได้เลยถ้างั้นก็งั้นก็หลังในนี่เลยได้หลังหลังโบสถ์ก็ได้พวก เชื่อว่าชิลสุดหลังโบสถ์อะ
แล้วเวลาเราจะไปปาร์ตี้เราค่อยไปปาร์ตี้บ้านเพราะว่ามันเป็นโซน
ก็ได้ก็ได้
ไม่เดี๋ยวนะเมื่อแต่บ้านหลังโบสถ์ลองดูหลังบ้านไหมยัง เราดูกัน
เป้าหมายเราคือเป้าหมายสุกหน้าเว้ย
เออถามมันหลังบ้านนี้แคบไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะ แบบส่งของส่งของก็มาหลังบ้านเนี้ย ก็เต็มจุดนี้ไม่ค่อยดีเลย
เจ้าของร้านนี่เขามีผัวแล้วเหรอวะเนี่ย
อะไรนะลุง
เจ้าของร้านเขามีผัวแล้วเหรอ
เออน่าจะมีแล้วทำไมลุงสนใจเหรอ
เปล่า
งั้นเราหลังโบสถ์นะ ตัดสินใจเลยพวก
พี่ลุงสนใจก็เจ้าของร้านอีก
ใช่เหรอ
คนไหน
ร้านนี่ก่อน
ผู้หญิงอะนะ
เปล่าเลย
เอ้ยลุงงงเว้ย
เขาชื่อเหมียวโกะเหมียวโกะ
โอ้เหมียวโกะเหรอ
ใช่
เขายอม
ชื่อแคท
ฉันขอเหนียวด้วยได้ปะล่ะ
ถ้าฉันมีถ้าฉันมีเมียฉันไม่ฝากไว้ไอ้ลอนโซ่แน่นอน
ได้เลยพูดไปเรื่อยแล้วเราอ่ะ ไอ้เราจะไปทำงานอะไรกันอ่ะเราจะมัวแต่เล่นไม่ได้
รอแรงเรีย
เราเราไม่ได้เล่นเรา เรากำลังดูว่าบ้านจะเอาตรงไหนดีอ่ะ แต่ตรงนี้ขึ้นหลัง
หัวมุมนี้ดีนะตรงเนี้ยเนี่ยหลังเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันมีโซฟาด้วยเกตปะ
ไหนวะ
เนี่ย
อยู่บนหลังบนหัวแก
นี่ตรงนี้มันมีโซฟาด้วยอ่ะอยากได้ว่ะ
โคโค่มึงไปไกลๆกูก่อนดิ
ทำไม
กูจะปรับอะไรนิดหน่อย
โคโค่มึงอยู่ไหนวะ
อยู่หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านที่อะไรเนี่ย
คือคนปั่นจักรยาน
ตามมาลุงเนี่ยมาดูมาดูหลังนี้หลังหัวมุมเลย เนี่ยหัวมุมอ่ะแล้วลุงมาดูหลังบ้าน คิดว่าไง
เออหลังบ้านนี้โอเคเลยแต่บ้านแม่งเล็กสัตว์
เอองั้นไม่เอาดีกว่าเอาหลังโบสถ์เลยฉันว่าดีสุด
แต่หลังโบสถ์วะ
โบสถ์ก็หลังนั้นที่เตรียมโบสถ์อะตามไหม
หลังข้างบนป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมึงเอาจักรยานมาจากไหนวะเนี่ย
ลูกเห็นเนี่ยพวกไอ้เคเดียมาให้ จักรยานที่นี่เออเนี่ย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  เชี่ยนี่กำลังเล่นท่าเลย หาจุดเล่นท่า
ไหนอะหลังโบสถ์อะ รู้ไหมปืน
แต่ว่าเฟซโปรเจกต์เล่นท่าได้หรอ
น่าน่าจะหลังนี้หรือเปล่า
หลังนี้เหรอ
ใช่ฉันว่าน่าจะหลังนี้
เออ
เออใช่หลังนี้หรือเปล่าโลโก้
นั่นแหละหลังอะไรพวกที่มองอะ บ้านหลังโบสถ์อะ สุดท้ายเราก็
มันก็ดีนะทำเลมันก็สวยนะ
อืม ก็เราอาจจะเอาหลังเนี้ยเพราะมันมีต้นไม้มีเงาร่มด้วย
นี่ไงแล้วเราก็จอดรถข้างบ้านแม่งเลยเนี่ย
เราจอดรถหน้าบ้านเนี่ยพวกแล้วก็เราก็ยืนแบบหาจุดยืนอ่ะเราจะยืนบ้านนี้เป็นหลักก็ได้ตีไปอันนั้นบ้านอยู่เราแต่ยืนอ่ะเอาบ้านนี้เนี่ยบ้านที่สองนี้มันยืนคุยอยู่เนี่ย เป็นบ้านยืนจุดยืนอะไรเงี้ย เฮ้ยฉันว่าเชี่ยฉันอยากไปซื้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ สักคันว่ะ โดนใจเลย เล่นท่าได้นะเว้ย
ซื้อบ้านก่อนนี่อย่าค่อยซื้อ
บ๊ายบาย
ซื้อที่หลังไอ้นั้นน่ะ
เดี๋ยวฉันไต่ขอบไปดูแป๊บนึง แต่มันต้องไปง้างความเร็วมาสูงๆอ่ะ พี่โย what the fuck ครับบอมแถวนี้มัน เฮ้ยหลบไปรถแกจอดขวางทางว่ะนี่ไง คุณไม่เอาไปไหนวะ
เอออยู่หน้าบ้านที่เราจอดรถน่ะ
คุณไม่เอานะ
ใช่ใช่
โอเคพวกเมยเลย เฮ้ยเฮียรถสิบล้อ กระทืบแม่งไง ขับรถอะไรวะลงมาดิ ปล่อยแม่ง ขับรถพันนี้
เราถ่ายรูปรวมกันหน่อยไหม
ก็ดีนะ
ได้อะพวก
น่าสนรอรอยเจ้าลองโซ่นปรับรังมันเสร็จแล้ว
ยืนหลบฝนนะพวก ทำอะไรกันนะพวก
ใช่แล้วล่ะจะยืนหลบฝนอยู่
เออเราต้องปรับภาพ
เงียบเว้ยเงียบเงียบจริง